วันนี้ผมจะเอาผลิตภัณฑ์เป็นพ่อหลุงพิษมาชูนะวันนี้ดีใจมากเลยเมื่อวันก่อนได้เจอท่านอดีตอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของเรานะครับท่านแพทย์หญิงวิราวันจึงประเสริฐวันสตาปนากรมนะครบรอบ21ปีของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกท่านบอกว่าเอดมาใช้บริการที่โรงพยาบาลท่านก็บอกว่าเือเอายาสูตรพ่อเข่ามาจากไหนผมก็ตอบไปว่า เป็นสูตรของกรมการแพทย์แหนไทยและการแพทย์ทางเลือกท่านบอกว่าโอ้มันดีมากผมก็แนะนําไปว่าไอ้ตัวอื่นเราก็ดีนะแต่ท่านบอกว่าท่านลองมาหมดแล้วตัวอื่นไม่ดีเท่าตัวนี้เลยแต่เธอสงสารคนแก่นหน่อยนะบอกมันใช้ยากนะฮะไปพัฒนาต่อยอดท่านเชื่อมั่นว่าผมสามารถทําได้เดี๋ยวต่อไปเราจะทําแบบแผ่นแตะหรือแบบเจลเดี๋ยววันนี้ว่าทําไมถึงใช้ยากเดี๋ยวเดี๋ยวเรามามันยุ่งยากจริงฮะผมบอกว่าผมก็เคยใช้เรามาดูข้างใน นี่ครน,ะนี่ตังมาแล้วมันยากจริงคนระแต่ว่ามันดีมากหนอแม่น้ํามันเลยอ,อีกแหละนี่ตอนนี้ปลากรด นะฮะผักกอที่พันแล้วก็นี่แผ่นแปะนปี่มันยากจริงๆนะแต่มันก็ง่ายนี่ก็พัฒนามาหลายรุ่นแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังยากอยู่อย่างต่อไปก็จะทําเป็นแผ่นแบบแผ่นแปะน,นะครับแล้วก็พัฒนาแบบเจลด้วยนะครับถ้าอย่างไรนะครับผู้ป่วยสนใจขอรับคำแนะนำหรืออยากเข้ารับบริการตำรับยาพอกดูดพิษกอโรงพยาบาลการพาแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะครับสามสารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร022243261-2นะครับ